สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพ้อกับเบาพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับเอาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้านเขว้าอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิครับตรงกับเช้าวันพุธ ครับ ที่ เจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับ มาเบิ้งสายเก้ารุ่นนี้ครับ ขายกันไปแล้วสามหมื่นหกพันห้าร้อยครับ ครับสาย
ก่อนจะเสื้อ
งัวเก่างัวแก่ครับ
ตั้งเสื้อเสื้อเขางามคักเลยดอก
หกเดือนแล้วเอ้ยหกปีแล้วครับเนี่ยเพิ่นว่าสาวบสินหกปีสูงประมาณร้อยหกสิบกว่าแล้วครับ ขายไม่เบิ้งครับพูละ บักใหญ่เลยเป็นงัวแม่สาวเป็นงัวแม่เป็นงัวตัวเมียครับ เบิ้งเขาเขาดูบุละโอ้หายากเลยนี่ครับ
ซื้อไปไว้ควักออกมาแล้วบ่เออคุณน่ะ
พูละขายกันไปแล้วเต็มรถอายะโอ้กลับรถได้พร้อม กำลังเปลี่ยนกันครับ โอ้ สายมันครับเป็นงัวมัน โอ้เพียครับเอามาเบิ้งครับไทยเบิ้ง สายใหญ่ บักใหญ่เลย เต็มอาญะเลย คุณล่ะครับหกปีครับงัวตัวนี้ เอาเอาสายใหญ่ให้เบิ้งครับเมื่อเนี่ย สายใหญ่นะ ให้หวานนะ
ที่ซื้อยัง แม่ลูก
ลูกแรกสิพ่อ
แรกลูกแรกไว้ลูกแรกมาหลับ
อืม คือคุณอยู่แท่ไหนเหรอ อ๋อนี่ครับ
เนี่ยย้ายมาจับรถ
เพิ่น
หูโพด
เพิ่นพเบิ้งอยู่ครับ
ไว้ผู้หญิงเลี้ยง
ลูกตัวผู้ตัวแม่เว้ยนะพ่อ
ตัวเมียครับตัวเมีย
อืมเรียน ลูกตัวเมียได้จากสองเดือนแล้วบ้านน่ะ
ประมาณนี้แหละ
เนาะลูกแรกซ้ำตัวน่ะงามพร้อม อ๋อเบิ้งควายงาม
รอดซี่ได้หลายปานใดนี่
เอาเพิ่นกำลังต่อกันอยู่
รอดบ่ได้ครับ
หืม
รอดบ่ได้ครับ
รอดบ่ได้เขาคือไอ้
เอาก็เว้าบันสิได้กันนี่ละ
เขาเขาคือเขาคือไอ้ที่เหมือนอยู่หลัง
เอาเถินไปรถย้ายเถินไปรถ
<laughs>
เถินอย่างไรก็ยังว่าให้รอดเนาะ
จะให้รอดเถอะ
<laughs> ยังว่าเถินอย่างไรก็เถินก็
เอา
คันรอดนั่นน่ะยังลอยอยู่น่ะนะ
ว่าเถินตัว
ก็รอดมาเสร็จผู้นี้แล้ว
คนซื้อจะเอาเทินไอ้คนซื้อจะเอารอดคนขายสิเอาเทินอ่ะมันจะได้บ่งใดวะตัวนี้
ก็บ่รอรอ
งามงามอยู่
รอรอซื้อๆรอให้ผู้มาต่อรอด
เออ
อืม
ของพ่อเลี้ยนครับน้องบะแดง กำลังต่อกันอยู่แม่ลูกลูกตัวเมียครับ
บาทนี่แล้ว นับว่าทองเก่านี่แล้ว
คนซื้อจะซื้อตามตามสี่หมื่นครับคนขายจะขายสี่หมื่นเทินครับ
พัดเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
แม่ลูกลูกตัวเมียเอาถ่ายควายงามให้เบิ้งครับเมื่อเนี่ย สูงประมาณร้อย
อันไหนก็ตา มันก็ สูสีใส่ร้อยสี่สิบนี่แหละครับ
สามสิบ
แปดสามเก้าแล้วว่าว่าเจ้าสูงๆกับยังพอพี่
เนี่ยมันบ่มีแนวตีเนี่ยตีขามันบาดเนี่ย
บวกลบอยู่แข้งขาใหญ่ครับ แต่บ้านมันกำลังอยากได้ไปซื้อไปเลี้ยงครับเนี่ย
เจ้าของ
เอาไทยเบิ้งครับของพ่อเลี้ยน หนองบัวแดง
ไก่ผมสี่หมื่น
เจ๊กันเท่าใดครับ อ้วนใหญ่งาม เดี๋ยวครับพ่อพ่อกับห้อยขาครับพ่อขาเราได้งวงามมาแม่ลูกลูกตัวเมีย
คร
ห้อยัขาเปิดเท่าไหร่เนี่ย
บ ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้หาหมื่นครับ
ห้าหมื่นถ้วน
ครับ
เอาบอกเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ดสองห้าหกเจ็ดศูนย์หกเก้าครับ
ครับเปิดไว้ห้าหมื่นถ้วนครับเขามาให้กันแล้วครับสี่หมื่นไม่ได้ขายครับขายสี่หมื่นเทินเพิ่นว่า
ครับ
กำลังต่อกันอยู่อ๋อ ห้อยขามันหมานะห้อยขาเด้อปีใหม่สวัสดีครับของผม ห้าหมื่นถ้วนเอาแม่ลูกลูกตัวเมียครับของห้อยขาครับหนองบัวแดง แต่เพื่อนให้กันอยู่สี่หมื่นอยู่ครับตัวเนี้ยบ่ขายว่าได้เพื่อนบอกนี่เด้ดอนนี่เด้ดอนนี่เด้
ตอนนี้หมื่นห้าพันครับ
หมื่นห้าพันนี่ตัวนี้กี่ตัวนึงของตัวรองได้
ครับต่อรองเลยครับบ่มี บ่มีดังครับบ่มีหยัง
บ่มีดังพุ่นเชื่องดี
มีตำหนิครับ มีมีบ่มีตำหนิครับมีขวัญพร้อม
ตัวนี้ เออ
อันแก่นดีจับได้ง่ายครับ
วันดี หมื่นห้าพันเนาะเอาเบอร์เดียวกับห้องห้อยขานี่แหละครับเอามาสองตัวงามๆเลยเบอร์เนี่ยเอาห้อยขาขอบคุณครับผม
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีครับ เต็มรถ
ครับ
รายละเท่าไหร่เนี่ย
ไปละ หาพันกว่าบาทนี่ละอ่ะ
เอาตัวนี้เดี๋ยวเอาตัวนี้เดี๋ยวตัวน้อยๆข้างหน้าเนี่ย
ต้นนั่งหนาผมจะเอา สี่สิบห้าร้อยเนี่ย
มันคู่สิครับ
ตัวแม่
ตัวเดียวเดี๋ยวนี้คู่ป่ะ
ครับตัวเดียวครับ
อืมสี่พันห้า
ครับสี่พันห้าตัวนี้
อ๋อพอพอฟังเราได้ละครับตัวนี้เนาะงามของเราอยู่ได้ละ
ครับครับครับ ครับ
ไหนเบิ้งครับพ่อเบิ้งตรงนี้นะโอ้เต็มรถเลยตัวเนี้ย
เต็มแล้วแล้ว
นี่เด้แดงๆนี่เด้นี่ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
แดงๆผมจะเอาหกพัน
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
โอ้ตัวนี้ก็หล่อเว้ย
ครับ
มันหา
ต้นขายแล้วล่ะต้นขายแล้วเนี่ย
หาเดือนแล้วตัวนี้ตัวไหนขาย
ตัวใหญ่พุ่นขายแล้ว
ตัวนี้ขายแล้วขายหลายมันไดบุเนี่ย
ไปหกพันห้า
เออ ตัวนี้ตัวนี้หกพันดิเนี่ยตัวแดงขาวๆเนี่ย
ขาดทุน
ตัวแดงเนี่ย
ปฏิหารเท่าไหร่ลูก
เอาโทรหาเราออกครับ โอ้ผู้น้อยตัวนี้หล่อเว้ย เท่านมเหรอวะนี่เหรอ
แล้วเหรอครับ
อืมกลุ่มดีดี
นั่นละแล้วเขาเขา
อืมเขาแยกนมออกเนาะเขาแยกไม่ออกได้หลายเดือนแล้วบ้างสองห้องแล้วเนาะ
ครับครับครับ
เสาห้องเสาไห่แล้ว สยะเอาฝากเบอร์ไอ้นะสยะ
ศูนย์เก้าแปดแปดศูนย์ศูนย์ห้าสามเจ็ดแปดครับ
ครับเอาศูนย์เก้าแปด
แปดศูนย์ศูนย์
แปดศูนย์ศูนย์
ห้าสามเจ็ดแปด
ห้าสามสี่แปดเอา
แปดเจ็ด
ห้าสามเจ็ดแปด ศูนย์เก้าแปด แปดศูนย์ศูนย์ห้าสามเจ็ดแปด ครับ อันนี้ตัวเมียเพิ่นเพิ่นอยากได้สี่พันห้าว่าท่านตัวเนี้ยครับ ตัวนี้ตัวเมียอ้วนปุกดีของเราอยู่ ว่า
ผมมาน้ำเยอะ
ว่าว่าให้แบนตัวนี้ครับผมให้แบน
สวัสดีครับ
ว่าผู้ใดนะ
ว่าผมครับ
โอ้ยมันเป็นลูกแฝด
ว้า
โอ้
เบิ่งเมียเมื่อนั้นล้มอยู่ปากทางว่าอายุอายุอะไรอ่ะ
บบกล้ามาน้ำเดียโอ้ชาวเล่ตัวผู้ตัวเนี้ยห้อยเรียน
ตัวผู้ครับ
บ่ตัวใดเนี่ย
เปิดไว้สิบหกครับโอ้ยสิบเจ็ดครับ
หมื่น หมื่นเจ็ดพัน โอ้ของแท้ด้วยเนี่ย
ชาโลเล่อะ
ขนพัวเนี่ยเลย เชลเล่ ให้แบนนะบอกเบอร์นะให้แบน
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
ศูนย์แปดสี่เก้าครับ
แปดศูนย์แปดสี่เก้าให้แบนครับโอ้เอามาจากตัวนี่ให้แบน
เอามา สามสี่ตัวครับขายหมดแล้วครับ
ไป ฟาดโซกบานแท้โอ้คอตรงครับ ของแท้เลยเนี่ยครับ
อันนี้พอทับครับว่าที่ว่าลดราคาต่อครับ
หมื่นหมื่นเจ็ดพันเนาะราคาห้องเนาะ
เจ็ดพันครับ
รูปหล่อคือเจ้าของ
ได้จากเดือนเท่าเนี่ย
แปด
โอ้
ปี ปีแล้วนะ
มันกล่าวมาเถอะครับเพราะผมซื้อขายครับผมไม่ได้นับ
สิบหกเดือนแล้วมั้งเนี่ย
ว่าจะได้กำไร
สิบหกเดือนแล้วเนี่ย
ประวัติเลยครับ
โอ้แต่ซื้อหัวมานี่ได้คือกันคักกับคนเจ้าของหัวนี่เด้อ
คนกับหัวคือกันเลยว่าจะ
คือกันคักเด้อ เวิงเวิงเวิงโอ้ยเพียเพียครับหัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนะครับคือกันคักขนาดนี้เนี่ย
ผมคัดพิเศษในการเป็นพ่อพันธุ์ครับ
โอ้คือกันคักวะ
เอาไหมครับไปเลี้ยง แน่นอนเลยใช้เลยตัวเนี้ยไปเลี้ยงสิ
ของแท้ของแท้
คนบุกกุยสีทอง
สิบเจ็ดเอง
ชาวเล่สีทองเขาเรียกอะ บุญหลักของแท้ฟังเสียงห้องก็รู้ครับเนี่ยพ่อหงทองสวัสดีครับผม
ครับ
วันนี้เอามาตัวเดียวเนาะ
ครับ
พูดดังๆเนาะเสียหูไม่ค่อยดี
ครับครับผมก็โหพอดี
ขออนุญาตพูดดังๆแม่สาว
แม่สาวแม่สาวครับ
เออเท่าไหร่ครับเนี่ยร้องไว้เท่าไหร่
พ่อไว้หมื่นหกพันห้าร้อยครับ
หมื่นหกพันกับห้าร้อยเอาบอกเบอร์ท่าน
ครับ ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สองห้าห้า
ครับ
สี่หนึ่งศูนย์หก
กับพ่อหงทอง บ้านอยู่ไหนเหรอ
บ้านดอนไฮ
ดอนไฮ
ตำบลตลาดแรง
บ้านเข้า
บ้านขวาว
เออครับพ่อหงทองบ้านเข้าหมื่นหกพันกับห้าร้อยครับเนี่ยเอา ยืนทิ้งเทเล่อยู่เนี่ยครับคือจะนิ่งนี่แท้นี่พ่อ ว่าแม่สาวครับ ประมาณสิบแปดเดือนได้แล้วมั้งคือใกล้จะทับยังเนี่ย สิบแปดสิบเก้าเดือนแล้วนะพ่อเนาะ คุณเชื่องดิล่ามได้ยังเนี่ยผูกได้ยัง ผูกได้แล้วมั้งเนี่ยล่ามเนี่ยบ่ยากหรอมั้งครับบ่ดื้อหรอมั้ง ดื้อไหม มันดื้อไหมเนี่ย
บ่
เออคุณดิ
มันหลายตัวออกมาขายซื้อด้วยเนี่ย
เตี้ยครับอ๋อ
เจ็ดแปดตัวผมสู้ไม่ไหวอ่ะ
อ่า งอเจ้าของเราครับเราเอามาขายเองเราอยากได้หมื่นหกพันกับห้าร้อยครับ
นี่ที่เอามาตัวเดียวมันมักเต้นก็ต้องผูกแบบไว้แบบนี้ถือเทียนึงแล้วตูนรถอ่ะ
อืม
ผมผูกคอ
แมน
หัวตัวเดียวอ่ะ
พอไหม
ด้านมันเต้น
เอาโทรหาเราแล้วครับเราบอกเบอร์ไปแล้วหมื่นหกพันกับห้าร้อยครับ เป็นราคาห้องครับต่อได้อีกอยู่เราว่าครับของพ่อหงทอง แข้งขาดี อายุประมาณสิบแปดเดือนสิบแปดเดือนแล้วครับเดี๋ยวเอาไปจังน้อยก็ทับแล้วหรอครับเนี่ยเป็นสาวอยู่ เอาพอครับขอบคุณครับผม จุดนี้เป็นจุด พักครับซื้อได้แล้วเพิ่นก็เอามาพักไว้จุดนี้ครับนี่กำลังเย เอาขึ้นรถขนส่งกับ ต่างจังหวัดครับโซนนี้จะเป็น โซนพักงัวครับซื้อแล้วเพิ่นเอามาใส่ไว้นี่แล้วเพิ่นก็จะเดินทางไปทางจังหวัดนครสวรรค์เพชรบูรณ์ครับสิงห์บุรีลพบุรีครับ เดินทางไปต่างจังหวัดเช่นนึงครับ นี่กำลังซื้อกันเรียบร้อยแล้วก็ เอาขึ้นรถครับผม โอ้ยฝั่งพูนเป็นควายครับเบิ้ง พูนเพิ่นซื้อไว้มีตัวบักใหญ่ๆ
ไอ้คือขึ้นสูงแค่ละสิ
เออ มันจะมองเห็นหลายตัวเขานะ มื้อนี้ มีในห้อยในห้างมาซื้อหลายครับผู้ละตั้งโต๊ะซื้ออยู่ทั้งหน้าของตลาดไปแล้วครับผมมื้อนี้ตลาดคึกคักขายดีว่าปีใหม่ ให้หน่วยเจ้าเดียงไหม
นี่นะครับ
ขายยัง
ขายเบิดแล้วครับ
ขายเราติดตัวเนี้ย
ครับผม
เท่าไหร่ขายตัวเนี้ยเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ขายเพิ่นสี่พันสาม
เว้ย คือมาว่าทันหมดตัวเนี้ย ขายเราเตี้ย
ครับมันเป็นงัวกำพร้า
โอ้ตัวผู้
แม่นตายแต่น้อย
ตัวผู้ตัวแม่เนี่ย
ตัวเมีย
เออวันนี้ตัวเนี้ย
ครับ
ขายเท่าไหร่ก็ว่า
ขายเพิ่นสี่พันสามครับ
ขายแล้วโอ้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 เราตื่นเราตื่นบ่ละ โอ้เราตื่นเราตื่นสี่ไปสามขายแล้วเนาะ
ครับผม
เลี่ยมดีเลยเนาะ คันเราอยู่ผู้เดียวก็ตื่นเสียเนาะมันมีหมู่คันเอาไปบ้านก็อยู่ดีจีดอกเนี่ย
ครับแม่นมันบ่ฮ้องบ่หยังมันกินหญ้าดีนะครับ
แมนตัวนึงนี่เขาก็ซื้อเก็บไว้แล้วครับ บรรยากาศให้ดูสวยๆ รอขึ้นรถครับฝั่งนี้ รอขึ้นรถพี่น้อง สายเล็กครับเบื้องบรรยากาศครับ
สามพันน่ะ
สามพันคืออันไหนหมื่นเดียว
หมื่นสามพันละเดี๋ยวก็ที่ว่าคือซื้อไว้มาเก่งสี่พันละ เอาเงินมาให้
<laughs>
สี่พันโอ้ห้าพันเราบ่แม่นท่าน หมื่นสี่ท่าน โอ้กูไม่เอาคืนหรอกท่านหรอกบ่หรอกท่านหรอก
ว่าเที่ยวไปมันเนาะ
เอา บ่แม่นมันมันเข้าใจคนละอย่างเนี่ย
เข้าใจคนละอย่าง
เออบักนึงบักนึงน่ะมันขับรถยุ่นน่ะเฮ้ยน้อยมึงเท่าไหร่เท่าเจ็ดพันว่าท่าน
อืม
อ๋อสี่พันได้บ่ท่านแล้วมันก็จะบอกบักเก่งว่า แล้วบักเก่งเอามาก่อแขนมาไอ้ช้าซื้อไว้แน่ท่าน เท่าไหร่ผมจะเอาเท่าไหร่ ผมเที่ยวน้ำเจ้าหกพัน โอ้บอกบอก เอาน้ำ
ตัวแม่ขายแล้วจีเนี่ยแม่มันน่ะ
นะ
แม่ขายไปแล้วจีเนี่ย
ขายแล้วครับเดี๋ยวตรง
เดี๋ยวถึงเท่าไหร่ตัวเนี่ยตัวลูกมันเนี่ย
ตรงนี้ ลูกมันเที่ยวสามพันครับ
หมื่นสามพัน
ครับ
ครับเป็นตัวเมียเนาะ
ครับ
อายุกี่ปีแล้วเนี่ย
พระท่านได้พอปีแล้วครับ
เออ
ท่านพอปี
หมื่นสามพันน้องประธานได้บ่ปีประมาณเจ็ดเดือนได้บ่
ครับ แปดเดือนแล้วครับแปดเดือน
แปดเดือนเนาะหัวหัวโล้นพร้อมตัวน่ะ
พร้อมรุ่นพร้อมเรียบร้อยบ่มีได้เฮ็ด
โอ้ ลูกตัวไหนน่ะเหรอ
ลูกบากัน พริกแดง
อืมเอาบอกเบอร์ตัวน่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่แปดศูนย์หนึ่ง
สี่แปดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้าเต้านมแล้วเนาะอบตช้าครับ
ครับ
หนึ่งหมื่นสามพันครับเบิ้งโกโก้
ลูกแก่ จะไปพวกนี้
หล่ออยู่หลังดีเนาะ หลังนี้ดีปลาเอาตัวไหนปลา มีได้ปลาพอกันนี้แล้ว
ลูกบักเป๊กแดง แม่มันแล้ว
ผมสวัสดีครับผม
ครับผม
มาจากตัวเนี่ย
โอ้มันนี่ทั้งของคนของตัวเต็มรถเลยขายไปหลายตัวแล้วนะ
เออ ขายขายดีวะมือเนี่ยเอาส่งขายดีวะเตี้ยราคาเนี่ยพ่อเป็นยังไงพอได้ราคาวะ
เพิ่นก็ขายแล้วหมื่นสาม
ตัวนี้ขายแล้วตัวผู้เนี่ย
หมื่นสาม
โอ้ขายไปแล้วตัวผู้นี่หมื่นสามพันเนี่ยเขามาพูดกันไหน
ผู้น้อยเนาะ
อะไรเบิ้งคู่น้อย ตัวแม่นี่เดีย โอ้ผู้สาวน้อยตัวแม่แม่เท่าไหร่คู่เนี่ยพ่อ
เปิดไว้หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อยตัวละห้าพันห้าเท่านั้นนะ
งาน
ขายยกอ่ะ
ห้าพันเจ็ดร้อย
อืมเอาพอผมบอกเบอร์ผมเนี่ยเอา
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่เก้าสอง
สี่เก้าสอง
เจ็ดแปดสี่สอง
เจ็ดแปดสี่สองหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อย คู่นี่ครับยกคู่เลยตัวเมียทั้งคู่เอาเดี๋ยวเบิ้งข้างหน้า เอาตัวหาแล้วครับของพ่อพงครับตัวละห้าพันกว่าบาท พ่อพ่อสวัสดีครับผม
ครับ
มาส่งตัวเมื่อนี่ครับ
ครับ
แม่สาว โอ้ตัวนี้หนังหนาดิตักเดือนหนังหื้อนี่ตัวนี้เหรอ
บ่รู้ไอ้ระยะ
กะเอาประมาณ
ระยะเกิด ก็สิประมาณเจ็ดเดือนขึ้นไปน่ะเนาะ
เนาะเออหัวโล้นพร้อมด้วยเนี่ย
ครับหัวโล้นธรรมชาติครับ
ตัวเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
คู่นี้มาคู่เลยครับ
ยกคู่เลยเนาะ
ครับยกคู่เลย
ยกคู่ว่าเท่าไหร่ครับ
สิบแปดห้าร้อยครับหมื่นแปดพันห้า
สิบแปด สิบแปดห้าร้อยก็ตัวละเก้าพัน เก้าพันสี่
ครับ
เก้าพันเก้าพันเท่าไหร่เก้าพันกว่าบาทเนาะมาถึงหมื่นมาถึงหมื่นนะมาถึงตัวละหมื่นนะครับ เก้าพันกว่าบาทเก้าพันสาม เก้าพันสามร้อยครับตัวละแต่เพิ่นขายคู่ครับเพิ่นสิบแปดห้าร้อยเพิ่นขายยกคู่เลยครับ ไปน้ำกันเพิ่นว่า ว่าประมาณอายุประมาณเจ็ดแปดเดือนนี่แหละครับสูงประมาณร้อยยี่สิบได้อยู่ครับงามดีได้ตัวนี้หัวโล้นพร้อม ตัวนี้บ่โล้นตัวนี้โล้นครับตัวนี้โล้นเนี่ย
ครับโล้นธรรมชาติครับ
ตัวนี้หัวโล้นงามๆพ่อฝากไว้ผมได้ไหมให้มีคนมักน้ำครับเนี่ยตัวเนี้ย
ครับศูนย์ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สองสองเก้าครับ
สองสองเก้า
แปดหกแปดสองครับ
แปดหกแปดสองพ่อยังครับผม
พ่อพ่อเสถียรครับ
ครับพ่อเสถียรเนาะเนี่ยครับงามๆของเราด้วยครับเนี่ยเบิ้ง มาคู่นี้เป็นตาเลี้ยงครับพี่น้องแนะนำเลยครับเนี่ย เนื้อหนังดีผิวเนียนพร้อม เนี่ยตัวนึงอะครับ เอาพ่อเสียงขอบคุณครับผม ก็แม่เกสรแม่เกสรสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีปีใหม่ครับแม่
จ้า
ครับเป็นไงหมานไหมปีใหม่
ปีใหม่ก็ไม่ค่อยหมานดอกมัวตะปิดทองกัน
อ๋อทำบุญเนี่ย
จ้าทำบุญก็บ้าน
อ๋อ อันนี้ยังไงดิตัวนี้ผู้บ่าวน้อยเนี่ย
ตัวนั้นสามพัน
ตัวนี้นะ
จ้า
มันจะเดือนแล้วเนี่ย
โอ้ยสองเดือนกว่าๆสามเดือนนี่แหละ
โอ้ยต้องเอาไปป้อนนมอยู่แล้ววะนี่
จ้ะ มันมี
อืม
มันมีตะบ้านหลานมีตะบ้านเดี๋ยวจะซื้อไปให้หลาน
โอ้เอาไปใส่กันไว้ ตัวนี้เด้ตัวขาวๆนี่เด้ตัวเมียนี่เด้
ตัวขาวละเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าตัวแดงๆนี่เด้
ตัวแดงตัวน้อยนี่เจ็ดพัน
ตัวนี้เหรอตัวใหญ่นี่เหรอ
ตัวนั้นแปดพัน
เออเอาบอกเบอร์
ศูนย์เก้าศูนย์สี่เก้าเก้าแปดสองเก้าหก
ครับแม่เกสรเนาะ เอาครับผม
อ่า
เบื้องตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้รอดี
สุดหล่อแล้วนะสุดหล่อเล็กๆกับหล่อเล็กหล่อเล็ก
เห็นมันกินยาเต็มคำดี
เออแข็งแล้วเนาะเดี๋ยวเบื้องนั้นเนาะ นี่ครับผมแม่เกสรครับ ถ้าแดดมืด ครับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปตลาดนัดบ้านข่าวไว้ครับนี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับให้ดูสวัสดีครับผม ครับปิดละปิดปิดคลิปแล้วมาน้องมือเนี่ย
มันอยู่ครับมันจะเศร้าๆ
อ้าวโอเคครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ